ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจ Kon Surin Tamdee วันนี้ทีมงานเพจ Kon Surin Tamdee ได้เดินทางมาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ วันนี้เป็นงานประจำปีของอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เป็นงานเข้าพรรษาแห่เทียนประจำปีแล้วก็จะมีกาชาดวันนี้เราทราบว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สองแผ่นดินก็คือทางอุดรมีชัยและก็สำโรงครับถ้าស្រុកស្រែយើងគេហៅអាស្វាយស្រុកណោះស្វាយស្រុកមិនเอาស្រុកបែបយើងដឹងប៉ណ្ដឹងហើយមិនเอาไงនេះមិនเอาដល់ផ្លូវមកអ៊ីកាបជើងបាទនៅអ៊ីសអានៅស្វាយស្រុកបាទស្វាយស្រុកថ្ងៃនេះថ្ងៃជាបាទថ្ងៃហែទៀនចូលភាសានឹងเมืองไทยបាទនៅកាបជើងម៉ែឪបក៏ចូលច្រកកាបជើងមកត្រង់មកអ៊ីកាបជើងនេះបមកមុខទីវការអាខាងស្វាយស្រុកបាទស្វាយស្រុកថ្ងៃនេះឥឡូវខ្ញុំមកបានមកជួបបងគីកើតនាយកបាទនាយកเทศบาลนะเทศบาลนกาบជើងបាទបងសាខនថ្ងៃនេះខ្ញុំក៏នឹងសុំសម្ភាសបងសាខនថ្ងៃនេះវាថ្ងៃជាហើយបានវេលានឹងសម្ភាសបងសាខនអភិសាខនวันนี้งานประจำปีของกาบเชิงของเราก็เป็นงานวันเข้าพรรษาแห่เทียนเนาะแล้วก็เป็นงานกาชาดด้วยในตัวครับวันนี้ท่านนายกเทศบาลกาบเชิงมีอะไรที่จะผ่านเพจ Kon Surin Tamdee วันนี้เชิญเลยครับ
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องชาว จังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็จังหวัดข้างเคียงแล้วก็บองโอนข้างเสาะขแมยืงบาดบานโม ลิงนะครับโมมือกีเฮตีนจูรซานะครับนางเขตกับจึงนะครับก็ขมาดเองก็สมอัญเชิญไม่เอาวางปูนข้างเสาะกัมพูเชียนะครับโม ลิงโมมือนะครับประเพณีนะครับ บองปูนยืงนะครับข้างเสาะขแมเสาะไทยสุรินทร์นี่ก็ปันตะบองปูนคเนียก็สมเชิญไม่เอาบองปูนโมโมโมลิงโมมือบาดก็ลิง ដល់ថ្ងៃទីទីប្រាំนะครับก็ថ្ងៃនេះថ្ងៃហេទីនចូលរសាក៏គឺเป็นថ្ងៃទីធំបាទថ្ងៃទីធំครับก็ មានការ
ไงมุยไงมุย
ថ្ងៃមួយថ្ងៃនេះហើយបើ ថា
ไงมุยแน่แบบ
เริ่มហេពីបេបេមួយម៉ោងថ្ងៃនេះបាទក៏ឲ្យមែវបងប្អូន ខាងស្រុក មងមួយមង មួយ
มามองงุยบัด มามองงุย
មងមួយ ก็เชิญชวนพี่น้องชาว
บาดมามองงุย
จังหวัดข้างเคียงพี่น้องชาว
อำเภอค่าเคียง
อำเภอข้างเคียงในจังหวัดสุรินทร์มาร่วมชมนะครับในการแห่เทียนเข้าพรรษาในปีนี้นะครับก็ส่วนของเทศบาลตำบลกาบเชิงก็ถือว่าเป็น กำลังหลักนะครับเพราะว่าเป็นเทศบาลที่อยู่ในอำเภอกาบเชิงเป็นเทศบาลที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอกาบเชิงนะครับก็คงจะ ได้ให้ความร่วมมือในการจัดงานกาชาดปีนี้อย่างอย่างอย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ระหว่างท้องถิ่นในเขตเทศบาลตำบลกาบเชิงเขตอำเภอกาบเชิงทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ครับพี่น้องวันนี้ทีมงานเพจ Kon Surin Tamdee เราก็ได้มาติดตาม อยู่ในสำนักงานเทศบาลเราไปดูต้นเทียนสวยจริงครับสวยจริง ไม่มี ในชุมชนไหนที่ตามเราสังเกตการนะน่าจะเป็นเทศบาลกาบเชิงนะสวยมากตอนนี้น้องๆก็นางรำนะนักแสดงของเรากำลังแต่งตัวด้านหลังฮะถ้าซูมไปด้านหลังตอนนี้น้องๆเรา
มีแต่คนสวยๆ
สวยทุกคนสวยทุกคนครับ ครับอภินันทนาการจากท่านนายกสาครเทศบาลกาบเชิงนะครับพี่น้องพี่น้องวันนี้รีบมานะครับเดี๋ยวรอสักพักทีมงานเพจสุรินทร์ทำดีเราก็จะเอาเทศบาลกาบเชิงเป็นโมเดลเดี๋ยวจะออกประมาณอีกไม่เกินสามสิบนาทีเราจะถ่ายทอดให้พี่น้องทั่วโลกครับพี่น้องทั่วโลกครับมีโอกาสผ่านมากาบเชิงมาช่องจอมนะแวะดื่มน้ำดื่มท่าที่เทศบาลกาบเชิงได้นายกเป็นคนอัธยาศัยไมตรีดีนายกสาครใจถึงพึ่งได้นะครับวันนี้เราก็จะ ลงไปถ่ายทำที่ต้นเทียนนะตอนนี้กำลังพร้อมที่จะ เตรียมตัวที่จะเข้าขบวนแห่ณที่ ศูนย์ไหมหม่อนไหมหม่อนไหมทางนู้นนะต้นเทียนจะแห่จากทางนู้นมาทางนี้ปกติทำไมไม่สัมภาษณ์ท่านนายอำเภออ๋อท่านนายอำเภอติดภารกิจตอนนี้เรายังไม่ยังไม่เข้าเรื่องเรากำลังจะเริ่มต้นเราก็เลยเอาโมเดลของเทศบาลกาบเชิงมาเริ่มต้นก่อนเป็นต้นเรื่อง แต่การถ่ายทำจริงๆเราก็จะไปออกตอนเย็นนะพี่น้องพี่น้องกดเข้าไปดูได้เลยนะครับใน YouTube Facebook คนสุรินทร์ทำดีพี่น้องดูหน้าจอโทรศัพท์ได้เลยนะพี่น้องก็จะเห็นพี่น้องชาวกาบเชิงอำเภอกาบเชิง ทุกๆตำบลนะครับทุกๆตำบลแต่ว่าเรามาเอาหัวเรื่องก็คือเทศบาลกาบเชิงท่านนายกมีอะไรที่จะผ่านอีกครั้งครับเชิญเลยครับ
ก็คงในคงจะ ให้พี่น้องได้ติดตามชมนะครับในช่วงตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับอย่างที่ทาง ทีมงานนะครับทาง
เพจคนสุรินทร์ทำดี
พี่ เพจ Kon Surin Tamdee นะครับได้มา
ถ่ายทำ
ถ่ายทำในวันนี้นะครับก็คงจะเชิญชวนนะครับกิจกรรมก็จะเริ่มในช่วงแห่เทียนในบ่ายโมงอย่างที่บอกนะครับก็มาได้ก็รีบมานะครับแล้วก็ให้มามาดูในช่วงภาคเย็นนะครับก็มีการละเล่นนะครับก็คงจะฝากพี่น้องทุกท่านนะครับว่า มีกิจกรรมที่เกิดขึ้นดีๆในพื้นที่กาบเชิงก็อยากให้พวกเราได้เข้ามาดูกันนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรที่จะติที่จะติชมนะครับของเทศบาลตำบลกาบเชิงก็ยินดีนะครับน้อมรับนะครับก็อาจจะทำอะไรอาจจะผิดพลาดไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าการจัดงานมันฉุกละหุกมากนะครับก็คงจะฝากพี่น้องทุกท่านนะครับว่าอันไหนที่ผิดตกบกพร่องยังไงผมก็ต้องขออภัยก็จะปรับปรุงแก้ไขในลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญทุกท่านมาชมนะครับในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
มันชุล ครับเดี๋ยวทีมงานของเรา จะลงไปถ่ายทำด้านล่างแล้วไปดูต้นเทียนและก็บริบทของเทศบาลด้านนอกเดี๋ยวเราจะพานายกเดินสำรวจเทศบาล เชิญครับไปด้วยกัน ครับ ครับ วันนี้เราก็ลงจากสำนักงานนะสำนักงานเทศบาลกาบเชิง ตอนนี้เราก็ลงมากับท่านนายกสาคร เพื่อที่จะมาดูต้นเทียนความพร้อมที่จะแห่ในบ่ายวันนี้นะครับ ท่านนายกไอ้ต้นทุนในการการการทำต้นเทียนนี้ใช้ทุนสูงไหม
ไม่สูงครับก็ใช้ก็น่าจะประมาณ
ประมาณ
ห้าหมื่นประมาณประมาณห้าหมื่นบาทได้
ห้าหมื่นอันนี้เราใช้งบของเทศบาลของเราในข้อบัญญัติ
ใช่ครับในเทศบัญญัติงบประมาณประจำปีนะครับก็
อ๋อ
โดยอาศัยน้องๆนะครับ
ทีมงาน
เทศบาลตำบลกาบเชิงแล้วก็ผู้นำชุมชนช่วยกันในการ
อืม
ทำนะครับเมื่อคืนก็ ตีสามนะครับ
ตีสามโอ้ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ
ท่านอันนี้เราเป็นเครื่องเส้นไหว้โดยเครื่องเส้นไหว้นี้มันเป็นของอ่าประเพณีของบ้านเราใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เหมือนเครื่องแซนโดนตาอย่างนั้นไหม
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ประมาณเหมือนเครื่องแซนโดนตา
ก็เป็นประเพณีท้องถิ่นเรา
ครับนี่ดูพี่น้องต้นเทียนสวยมากครับ
เมื่อคืนก็ตีสามนะครับพากันรอพากัน ทำความสะอาดนะครับก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ
ครับ
นายคุณแม่มาออกคุณแม่มา
ท่านตัวนี้เราเราเราใช้ช่างช่างในสำนักงานเราเลยหรือยังไงหรือจ้างมา
ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็ช่างในสำนักงานจ้างจ้างส่วนจ้างส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จ้างจ้าง
ส่วนหนึ่ง จ้างส่วนหนึ่ง คือมาร่วมกันเนาะ
ครับผม
ให้เขาเป็นศิลป์ให้เรา
ใช่
เราเป็นลูกหาบเป็นลูกมือให้
ครับ
เพื่อที่จะให้มันสวยงามขึ้น
ครับเพราะว่าความเชี่ยวชาญบางทีตัวพนักงานเองเราก็ไม่มีความเชี่ยวชาญเท่าที่ควร
ครับผม
ก็อาศัยจากคนอื่นจ้างช่างมาช่วย ช่วยดำเนินการแล้วก็เอาพวกเราเป็นลูกมือในการการปรับปรุงนะครับ
พี่น้องครับตอนนี้เรากำลังมาดูต้นเรื่องนะแต่ยังไม่เข้าขบวนแห่นะ ตอนนี้เรามาถ่ายทำ อ่าเอาเอาเอาน้ำจิ้มไว้ก่อนเอาน้ำจิ้มไว้ก่อนเดี๋ยวพอเราเราเข้าสู่ในขบวนจริงขบวนยาวมากครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณถ้าผมจำไม่ผิดไม่รู้ว่าสองชั่วโมงจะอยู่หรือเปล่า
น่าจะเกินครับน่าจะเกิน
จะเกินสองชั่วโมงเพราะว่าความยาวมันก็เกือบสองกิโลแล้วสองกิโลกว่าๆนะ พี่น้องที่ติดตามเพจ Kon Surin Tamdee นะครับวันนี้มีโอกาสงานเราจะเริ่มบ่ายโมงเป็นต้นไปนะขบวนแห่มาสิครับมาเที่ยวถือโอกาสมาเที่ยวช่องจอมแล้วก็มาดูขบวนแห่ของกาบเชิงของเราวันนี้ทีมงานของเราก็ได้มาแวะที่เทศบาลก่อนเพราะว่าเทศบาลนี้เราผ่านไปผ่านมามันสวยโดดเด่นสำนักงานก็สวยด้านหน้าเป็นสวนหย่อมสวยมากๆนะตั้งแต่ท่านนายกสาครเข้ามาพัฒนาไปเยอะนะครับแล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวด้านนู้นสนามกีฬานะ สนามกีฬาอย่างใหญ่เลยนะ พี่น้องมามาออกกำลังกายสวนสุขภาพแห่งใหม่นะพี่น้องไม่ผิดหวัง ครับ พอเราถ่ายต้นเทียนกับท่านนายกเสร็จเดี๋ยวเราจะเดินทางไปดูสวนหย่อมหน้าเทศบาลกาบเชิงครับที่ท่านนายกสาครที่ท่านเข้ามาบริหารท่านปรับปรุงสวนหย่อมได้สวยมากใช่ไหมครับท่านนายก
ใช่ครับ
เชิญครับท่าน
ครับผมครับ
ไปดูสวนหย่อมเราเลยไปมาพี่น้องไปดูสวนหย่อมเรา
ไปดูด้วยกันมา มามามาได้มา
สวนสุขภาพที่ดีของพวกเรานะ
มาแม่มา
ช่างภาพไปเลยช่างภาพข้างหน้าเลย มามาพวกพวกเรามาวันนี้วันดีวันแห่เทียนเข้าพรรษา ประจำปีกาบเชิงของเราเราต้องมาโชว์ออฟสวนหย่อมของเราก่อน ครับตอนนี้ท่านนายกสาคร ก็พาทีมงานนะ ไปดูสวนหย่อมแห่งใหม่ หน้าเทศบาลกาบเชิง พี่น้องมาถ่ายภาพเก็บภาพพี่น้องมาจากช่องจอมนะไปเที่ยวช่องจอมพี่น้องกลับมาแวะเข้าในเทศบาลมาดื่มน้ำดื่มท่าครับนายกสาครท่านเป็นคนใจดีนะแวะดื่มน้ำมาถ่ายภาพนะเป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์ของเทศบาลกาบเชิงครับพี่น้องดูสวนหย่อมครับท่านนายก ลงทุนเท่าไหร่
ก็ส่วนใหญ่ผมจะเป็นการซื้อนะครับซื้อวัสดุมาแล้วก็พาพนักงานทำนะครับจากแต่เดิมตรงนี้จะเป็นแอ่งแล้วมีน้ำขังนะครับ
อืมอืม อืม อ๋อใช่ใช่แต่ก่อน
จะมีน้ำขังเนี่ยเยอะมากผมเลยพอเข้ามาผมก็เลยพาลูกน้องเนี่ยลอกเอาหญ้าเก่านี่แหละนะครับมาก็พาพาพนักงานเทศบาลเราเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
ทำกันนะครับก็ใช้งบไม่เยอะนะครับเป็นการซื้อซื้อวัสดุนะครับอย่างต้นไม้ที่เห็นก็ซื้อมาก็พา
อืม อืม
พาพนักงานเทศบาลปลูกกันนะครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
พี่น้องป้ายสำนักงานสวยมากพี่น้องดูป้ายฮะสวยสวยมากสวยมาก
สวย
นะครับเพราะมันโดดเด่นครับตรงนั้นมันจะเป็นทางสี่เลนนะรถสวนไปสวนมาเราจอดรถเราก็ดึงภาพได้ฮะ ตัวหนังสือนี่ชัดเจนมากครับตัวหนังสือชัดเจน นะครับ
เดี๋ยวก็ถ่าย
ครับ
ถ่ายด้วยก็ถ่าย
พี่น้องแต่ก่อนแต่ก่อนพวกเราไม่เคยเห็นพื้นที่อย่างนี้นะเนี่ยตั้งแต่ท่านนายกสาครมาท่านเอ้าแนะนำเลยมันสวยจริง เวลาเคารพธงชาติแหมตรงนี้ด้านหน้านี่พอดีเลย นะ
ครับจากแต่เดิมนะครับตรงนี้ไม่มีนะครับผมเองก็
อือฮึ
มีกิจกรรมช่วงวันจันทร์นะครับผมก็จะให้พนักงานเทศบาลตำบลกาบเชิงนะครับมาเคารพธงชาติในช่วงเช้าทุกวันจันทร์นะครับของสัปดาห์แล้วก็จะมีการมอบนโยบายแล้วก็ยืนตรงนี้นะครับอย่างที่ท่าน
ครับ
เห็นในในเพจของเทศบาลนะครับก็จะมีทุกวันจันทร์ นะครับ
มาพี่น้องมา มาชื่นชม นายกของเราที่ปรับปรุง บริบทของเทศบาลเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวเอาไว้พักผ่อนพี่น้องเหงาเหงามาออกกำลังกายตรงนี้ก็ได้ปลอดภัยรถราไม่เฉียวนะ ดีใจไหมที่มีนายกที่มาทำนะครับ เพราะว่าทั้งแผ่นดิน แค่นี้ แค่นี้ยังไม่พอเรายังจะมีสวนสุขภาพพูนอยู่นู่นอีก ครับ แล้วเราก็อยู่เป็นส่วนตัวพาพี่น้องเช้าเย็นมาออกกำลังกายผู้สูงอายุอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเดินตามถนนอันตราย ครับท่านนายกมีอะไรที่จะฝากเพจคนสุรินทร์ทำดีเชิญเลยครับ
ครับก็อย่างที่ทางเพจคนสุรินทร์นะครับทำความดีนะครับก็คงจะประชาสัมพันธ์เบื้องต้นตรงที่เทศบาลที่มีสวนหย่อมเล็กๆตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นจุดใหญ่แลนด์มาร์คใหญ่ก็จะเป็นปอดของคนกาบเชิงตรงหน้าโรงพยาบาลจากเป็นที่ดินที่รกร้างนะครับผมเองได้
ครับผม ครับผมครับผม
ขออนุญาต ดำเนินกิจกรรมในเรื่องของการสร้างสวนสุขภาพเพื่อเป็นปอดของคนกาบเชิงนะครับเป้าหมายนะครับตอนนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับถ้าท่านยังไม่สะอาดเท่าไหร่อีกไม่นานนะครับไม่เกินปีใหม่นี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับเสร็จสมบูรณ์ว่าที่นี่ก็จะเป็นปอดของคนกาบเชิงในในแลนด์มาร์คตรงนั้นนะครับก็ฝากเชิญชวนพี่น้องนะครับว่า ในปีใหม่นะครับก็ผมจะเปิดสนามนะครับสนามสวนสุขภาพเป็นทางการนะครับก็คงจะ ได้การปรับปรุงนะครับที่เกิดขึ้นจากความคิดนะครับทีมงานนะครับคณะผู้บริหารนะครับก็พ่อแม่พี่น้องนะครับ ในการอยู่ในพื้นที่ก็คงอยากจะทำให้มันเกิดความสวยงามให้สุขภาพร่างกายผู้สูงวัยนะครับแล้วก็ เยาวชนนะครับได้มีที่ออกกำลังกายก็คงจะเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอกาบเชิงนะครับซึ่งไม่เกิดซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นนะครับก็เพิ่งมีที่นี่เป็นที่แรกนะครับ
ครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดี วันนี้เรามาสัมภาษณ์ต้นเรื่อง แค่น้ำจิ้มเล็กน้อยเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขบวนภาคบ่ายโมงนะ เราก็จะถ่ายทำพี่น้องก็ดูภาคเย็นอีกรอบ อันนี้ฉายเต็มที่ อันนี้เป็นต้นเรื่องของท่านนายกเทศบาลสาคร อันนี้กรณีพิเศษครับขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเย็นๆเราพบกันใหม่หน้าจอโทรศัพท์ พิมพ์เข้าไปพี่น้องเพจคนสุรินทร์ทำดี พี่น้องก็จะเห็นนะครับใน YouTube Facebook ครับขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ